สองไปนะครับ ครับพร้อมครับหนึ่งสอง โอเคครับ
ก็ คุณพ่อเจ้าสาวก็เป็นเพื่อน เรียนหนังสือที่มหาวิทยาลัยมาด้วยกันเป็นเวลา5 ปี นะครับ เจ้าสาวได้ไปพบกับเจ้าบ่าว ซึ่งถือว่าเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขชลประทานเช่นเดียวกัน
ผม กับเจ้าบ่าวก็มีความสนิทสนมคุ้นเคยกันอยู่หลายสถานะนะครับ ทั้งเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง ทั้งเป็นอาจารย์กับลูกศิษย์นะ ทั้งเป็น เพื่อนร่วมงานนะอยู่ใต้บังคับบัญชา คือเจ้าบ่าวคุณชาญยุทธ ก็จบการศึกษาจากมหาลัยเกษตร รุ่น สถาบันเดียวกับผมนะครับ
คุณชาญยุทธเป็นคนใจดีค่ะ แล้วก็เป็นคนน่ารัก พึ่งพาได้ แล้วก็อยู่ใกล้ๆแล้วก็มีความสุขนะคะอบอุ่นมากค่ะ
มีความเข้าใจกันนะครับ เขาก็ ให้ความ รักความเข้าใจนะครับ เลยทำให้มีทุกวันนี้ครับครับผม